สนับสนุนโดยลองเชอร์ ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้หญ้าตายทันใจใช้ลองเชอร์
และแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สูตรทนฝนน้ำแดงทับทิม ต้องแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
คล้ายๆเป็นลักษณะคล้ายๆสะพานกระจกนะฮะมองเห็นความเสียวแม้แต่ตอนนี้ที่มายืนบนเอ่ออยู่บนสะพานกระจกเราก็เสียวมากพอแล้ว แต่นี่เป็นกระจกนะคุณผู้ชมเป็นกระจกนะครับ มองดูลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ยเสียวมาก บอกเลยนะว่าเสียวมาก เดี๋ยวเราจะไปจู่โจมนะครับสำหรับ สาวๆที่ขึ้นมาบนนี้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สอบถามหน่อยเป็นยังไงกันบ้างครับ
ตอนแรกๆก็เสียวนะคะ พอเดินไป
ตอนนี้เริ่มชิน
ตอนนี้เริ่มชินแล้วค่ะว่าถ่ายรูปมาสวยมากๆเลยค่ะอยากให้มาเที่ยวกันนะคะ
เออ อืมอืม
ขึ้นเราขึ้นอะไรมานะกระเช้าสูงและสวยสวยมากเลยค่ะอยากให้มามากันนะคะ
กระเช้า cable car อ่า อืม แล้วอยู่บนนี้แล้ว
ค่ะ
รู้สึกอยากรีบรีบกลับลงไปแล้ว
รู้สึกอยากนอนสักคืนนึงอะค่ะ <laughs> แต่เขาไม่ให้เรานอนนะคะค่ะ
<laughs> เออนะครับ เห็นไหมครับว่าบนนี้นอกจากจะเสียวแล้ว แต่ความสวยยังพร้อมเลยนะครับ ยังไงแล้วอยากให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมแล้วอยากให้มากันนะครับ แล้วน้องล่ะครับ
ก็ เสียวมาก <laughs> น่ากลัว แต่ก็ชอบนะมันสวยไงอืมมาแล้วอะยังต้องมาให้ถึง
ใช่ไหมครับ
ใช่ ยังไงต้องมาให้ถึง
ครับ เพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยพอเปลี่ยนใส่ถุงเท้าแล้วพอเดินไปเนี่ย ไม่กล้าไปต่อนะฮะ อย่าไปมองมันอืมนะครับ ถ้าเกิดอยากให้คุณผู้ชมได้ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่านะครับ มากับ Max World Tour รับรองว่า สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณนะตามเรามาครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เรายังอยู่ที่จางเจี่ยเจี้ยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมีโปรแกรมเที่ยวอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราคงไปเจอกันที่ประเทศไทย แล้ววันนี้นะครับที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือถนนคนเดินนั่นเองนะฮะ เราก็จะไปเดินชมนะครับของของบ้านเขาว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง แต่บอกเลยว่าทริปนี้ ห้าวันกับสี่คืนสุดยอดจริงๆครับ
สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปัตตภีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก